น่าจะ น่าเห็นหมอกไหม นี่
อันนี้หนูไม่ได้มีควันหนูเป่าหมอก หนูมี
ให้ไหม
แต่น้ำลาย
<laughs> ทำไมมีแต่น้ำลาย
อืม ปั๊บปั๊บ นะ ตายก่อนเหรอ
เปรี้ยวเยี่ยวละเลย
อ่าไปดูซินี่ปู่ทำไร
กูกำลังจะกรอบไปนะ ตายเลย
มันลาดนะครับ
หมูเปื้อนแล้วลูกหยิบของเราขึ้นมา
น้องน้องระวังน้องทำไรล่ะฮะ
ยายาค่ะ ป๊าป๊า
เฮ้ยเดี๋ยวครับ
จ้ะ
เคยร้องไห้ตอนขึ้นเขาไหมอะ
เกิดจะร้อง
เอ้ยเอ้ยเจอ
จะร้องเพื่อนมั้งล่ะเนี่ย อ่ะจิ้ม
ครับ
อ่ะหลงเรียกหลงก่อนอ่ะอ่ะ
เอ๊ะน่าจะเล่นกับกับจ๊อกกะ นี่จะจะหลง หลง หลงหลง
ใส่น้ำแล้วยังใส่แต่ละยังหมดล้อถ้าน้ำแห้งเราเติมน้ำกูไปดูปะแหลกอ่ะ ทำถ่าเป็นนั้นแบบอะ มาเหรอมาบ้านกันเหรอ เสียงอะไรคะ
เออใครมาพูดเนี่ย
เสียงอะไร
ใครพูดอ่ะ
หรือเสียงใครนะเสียงตาหรือเปล่า
โอ้ย เฮ้ยเสียงจับ
เจ้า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 หนูกินของย่าหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะ
มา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  กินได้ เนี่ย
โอ้เดี๋ยวย่าไปเอาของกินมาให้เนาะอ่ะ ย่าไปเอาจานมาให้ก่อน
นี่อ่ะ ของพี่ใช่ไหม
ใช่สีฟ้าผสมได้
โอ้อยู่ม่อนแจ่มค่ะ
ใครไม่แจ่มวะ มาจะได้เปลี่ยนชุดกันไหมเนี่ย
จนการหายอ่ะ
เราล้างมาให้ ชาติเป็นไงบ้าง
อะไรอ่ะ เธอจะเข้าไปทำอะไร
เข้ากินหัวของผมเพชร กินเลยเนี่ย
กินให้ แต่ไปงานเหรอคะ นั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องแต่งนะลูกนะ หัวจะเสีย แพ้
ข้างหลังก็ทะลุนะพี่ขวัญ
ไปทางนู้นได้
ไปฝั่งนู้นแล้วก็ทะลุซ้ายไปบ้าน
เออเล่นอะไรนั่น น้องนาไล่จับนี่น้องนาไล่จับ
จะไปสายลุงแล้ว อันนามาทางนี้ลูก มาเร็ว ระวังชนน้องระวังชนน้อง
นี่มาเข้าเร็ว แล้วไปเกิน กับมิติกับมิติกับมิติ แล้วประตูก็พังเลย
จีเยอะๆจีเยอะๆให้น้องด้วย
เข้าประตูมิติไม่ได้มันเล็กเกินไปเฮ้ได้ นี่ประตูมิติ
นี่จับพี่มาแล้ว
ไปนู่นนู่นปิ้วนู่น
ไปอีหัวฉลาม อย่ามันไม่ ที่มันสนุกจะตายนะมันไม่หักหรอก ได้ยินเสียงแก๊กๆมาแล้ว มันไม่หักหรอกเอาแรงๆ
ตก
หิมะตก โควิดหกสิบล้าน
ระวังเนอะ อะไรบ้าง
นั่นไงโดนขโมยโมมันแล้ว
มี ไอโฟน สิบห้าไหม
ไม่มีแต่มีสาหร่าย
กล่องสุ่มกล่องสุ่ม ไอโฟน สิบห้าหรือมาม่าสิบห้ากล่อง
พี่ขวัญหนักไหมนมเปรี้ยวแน่
ไวตามิลเปล่า
อ่ะ
ฮะ
เอ้ยของน้อย
โอ้ยพวกคุณได้ของดีแน่นอนกล่องพัสดุแบบนี้
ใส่แก้วสองใบขนมของคนดี
แม่แก้ขนมดีของคนด
ขนมีอะไร หนู
โอ้หนูแกะยากสุดแล้วตอนนี้ร้านพี่โพอ่ะ
อ้าว เล่
ใช่ไหมคะ
มีแต่กับแก้มปู่นั้นเลย
เนี่ย
เป็นน้ำตาลไหน
ชิ้นละสองบาทไม่ใช่กล่องละสองบาทอีหนู
ตรงนี้นะคะอ่ะอ่ะหนูนาดื้อ แค่นะคะ
ไม่มีแต่คนกินของพี่ขวัญนะ ก็มันมีเยอะนี่ของฉันมีน้อยจะได้มีแค่หนึ่ง
หืม
กินอีกสักแผ่นดีกว่า
อะไรคะ
ว่ามันจะหลุดก่อนไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วเดี๋ยวเจ็บคออีกนะ
กินไปสามถุงแล้วแหละ
หวานมากไปไม่ดีค่ะ
เอวอยู่เลยผมกินไปสาม
อร่อย ทุกอย่างหลาย
ทุกคนทุกคนเอาน้ำเปล่ามาเทกิน
ฮะ
อ่าไปหันหน้ามันท่ากระโดดธรรมชาติหน่อยเอ๊ะหน่อยค่ะ
เดี๋ยวฉลามจะดูเองว่าใครโดนฟ้อง โดนหมด อันนี้อ่ะ
สนุกสนาน
เดินได้เดินได้แต่ห้ามวิ่ง ฮะ เดินได้แต่ห้ามวิ่งต้องค่อยๆ
เดินได้
วิ่งได้วิ่งได้ ถ้าใครอยู่ใกล้ตรงนี้จะไม่โดนตอนนี้ไม่ให้กิน
อ่าเบบีให้
เอาเต้นสิพี่พี่
เอาท่าไหน เอาท่าไหน
เรียนห้าด้วย น้องวัดเลยเนาะ น้องเก่งจังเลย
เอาพี่เต้นพี่เต้น
ตัดเล่นตัด
ลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวมันลัน เสียงดัง ดัง แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด
เออเอออย่างพี่โพเนี่ย
เสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด
เอาพี่กี้พี่กี้
ก็อยากไป หาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเดา จะทางจะทุเลา